หน้าที่ ประชาชน อดทนต่อความเจ็บใจ ไม่หวั่นไหวต่อความยากลำบาก ไม่มักง่ายในลาภผล มุ่งบำเพ็ญตนให้ประโยชน์แก่ประชาชน ดำรงตนในศีลธรรม กระทำการด้วยปัญญา รักษาความไม่ประมาทในชีวิต
จำไว้นะครับ โดยเฉพาะไอ้พวกขับรถอ่ะ
นะครับเนื่องใน เข้าสู่ปีงบประมาณ 2556 นะครับขอให้เราปฏิญาณตนเพื่อจะเป็นข้าราชการตำรวจที่ดีนะครับ ข้าพเจ้า พันตำรวจเอกบรรยงในมั่นคง ขอให้สัตย์ปฏิญาณว่า
ขอให้สัตย์ปฏิญาณว่า
ชาติของเรา
ชาติของเรา
เป็นไทยอยู่ได้จนถึงตัวเราคนหนึ่งนี้ เพราะบรรพบุรุษของเรา เอาเลือด เอาเนื้อ เอาชีวิต และเอาความลำบากยากเข็ญ
และเอาความลำบากยากเข็ญ
เข้าแลกไว้
เข้าแลกไว้
เราต้องรักษาชาติ
เราต้องรักษาชาติ
เราต้องบำรุงชาติ
เราต้องบำรุงชาติ
เราต้องสละชีพเพื่อชาติ
เราต้องสละชีพเพื่อชาติ
และต้องระงับทุกข์
เราต้องระงับทุกข์
และบำรุงสุขให้ประชาชน
และบำรุงสุขให้ประชาชน
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จักจงรักภักดีต่อชาติ
จักจงรักภักดีต่อชาติ
ศาสนา
ศาสนา
พระมหากษัตริย์
พระมหากษัตริย์
และรัฐธรรมนูญ
และรัฐธรรมนูญ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จักยอมเสียสละทุกสิ่งทุกอย่าง
จะยอมเสียสละทุกสิ่งทุกอย่าง
เพื่อระงับทุกข์
เพื่อระงับทุกข์
และบำรุงสุข
และบำรุงสุข
ให้แก่ประชาชนตามหน้าที่
ให้แก่ประชาชนตามหน้าที่
ของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์
ของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จักปฏิบัติหน้าที่
จักปฏิบัติหน้าที่
ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
และยึดศีลธรรมเป็นหลักประจำใจ
และยึดศีลธรรมเป็นหลักประจำใจ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จักยึดมั่นอยู่ในวินัย
จะยึดมั่นอยู่ในวินัย
และรักษาไว้
และรักษาไว้
ซึ่งระเบียบแบบแผนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ซึ่งระเบียบแบบแผนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะเชื่อฟังคำสั่งของผู้บังคับบัญชา
จะเชื่อฟังคำสั่งของผู้บังคับบัญชา
และจะปกครองผู้ใต้บังคับบัญชา
และจะปกครองผู้ใต้บังคับบัญชา
ด้วยความเที่ยงธรรมอย่างเคร่งครัด
ด้วยความเที่ยงธรรมอย่างเคร่งครัด